สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับผม ตอนนี้ก็ วุ่นวายเหลือเกินครับที่อู่นะครับ มีรถ สไลด์รถยก ไม่ใช่รถสไลด์ดิรถยก เหมือนรถพี่เก่งนะครับ มายกมาคู่เลยแพ็คคู่เลย2คันนะครับ ก็ เป็น FC ด้วย โอ้ ไม่คิดไม่ฝันจะเจอ FC นะครับ สติกเกอร์อุ้ยเหลืออยู่2แผ่นพอดี เอา ให้พี่เขาไป นะครับ ก็ นี่ครับ โอ้โห2แผ่นสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ ยกมา2คันเลย ดู ยกมาจากนครถมครับ นครถม นี่ทีมงานรังสรรค์รถยกรถสไลด์นะครับ นี่พี่เขาเป็น FC ผมครับ นี่สภ.นครชัยศรี อันนี้ก็ ยกมาครับ ก็จะเอามาเก็บงานครับ พวกนี้เป็นรถประมูล เป็นรถประมูลครับ อย่างคันนั้นก็ที่อู่ก็ซื้อต่อเรียบร้อยแล้วครับ ในราคา 400,000 อันนี้ก็ใช่ครับ คันนี้ก็ใช่ อันนี้ก็ใช่ อันนี้ก็ใช่ ตอนนี้เล่นงานลานรถประมูลแล้ว มาที่อู่กันบึ้มบั้มเลย โอ้ นี่ครับ โอ้ครับพี่ นี่ฮะ2คันพอดีเลย เหลือ2ใบพอดีด้วย นี่ครับ โอ้โห นี่ FC พี่ถือหน่อย ถือสติ๊กเกอร์หน่อย เดี๋ยวจะเอาลงหน้าปกเลย นี่ครับ FC พันธุ์แท้ครับ พี่เขาครับ มาจากนครชัยศรีนครปฐมเรานี่แหละครับ ทีมงานรังสรรค์รถยกนะ วันนี้ ตอนแรกก็ไม่รู้ครับ พอพี่เขาถามถึงรถดั้มไปไหน เอ้า ก็เลยแปลกใจ <laughs> ที่ไหนได้ FC นี่ครับ อยู่ที่ไหนก็พี่น้องกันครับ ทักทายกันได้
เห็นไมตี้จำได้เลยนะหาหกล้อก่อน
จำได้เลยใช่ไหม โอ้เนี่ยพี่เขาจำเจ้าไมตี้สีน้ำเงินได้ครับ89เราได้ นะครับ
บอยเดี๋ยวให้ไปเอานี่จากที่เดี๋ยว
นี่ครับ มีแค่นี้ก็หาเลี้ยงครอบครัวได้สบายแล้ว
ได้แล้ว
ครับ มัน อาชีพไหนก็ได้ ถ้าเรารัก นะครับ อันนี้ก็กลับนครปฐมเลย
ใช่ครับ
โอ
เดี๋ยวก็ไปเอาไป
้
กระทุ่มแบนอีกคันหนึ่ง
เอาไปเอากระทุ่มแบนอีกคันหนึ่ง
ใช่
นี่ครับเดี๋ยว พี่ๆน้องๆ FC ท่านใดนะครับที่ ใช้รถใช้ถนนแล้วประสบอุบัติเหตุนะครับต้องการรถยกรถสไลด์นะครับ ก็เรียกใช้ได้ รถสไลด์รถยกลังสรรค์นะครับ นี่ 087 164 8744 089 768 9250 นะครับ FC ทีมงานโทรหนึ่ง นี่พี่แกเป็น FC นี่ของแท้ด้วยครับนี่สีสนิม โอ้โหแน่นอนแน่นอน นี่ครับ นี่ ลุงเอาน้ำบัตรไว้นะ
อยู่ที่ระยะทางครับเบื้องต้นก็
นี่ครับ
1,200
ก็เดี๋ยวเอานำบัตรไว้ที่อู่ด้วยนะครับ
ได้ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวเผื่อมีลูกค้าที่อู่ โทรมาบอกมีรถยกรถสไลด์ไหมโซนนครปฐมก็ยิงกลางเลย
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
นี่ครับ นี่ครับนี่อันนี้ลูกชายครับ
ได้ครับ
โอ้โหปั้นไว้ปั้นไว้
ได้ครับ
เอาไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วเหรอ ไม่เรียนแล้วโอ้โห เอาไม่เรียนไม่ว่าแต่ขอให้รักอาชีพก็พอแล้วนะ ขอบคุณมากครับ นี่ ไปแล้ว <laughs> สวัสดีครับนี่ เจอพี่ๆน้องทีมงานนะครับรถยกนะครับ รังสรรค์รถยก ไป พ้นไหมพ้นไหมไป ไปเรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับนี่ โอ้สติกเกอร์เราก็เหลือ2ใบพอดีก็ ให้ไปครับโอ้วิ่งตามตูดกันมาเลย โอ้ยแซงแซงแซงลูกพี่เบาลูกพี่ใจเย็นใจเย็น <laughs> นะ ทีมงานรถยกจากนครปฐมครับอำเภอนครชัยศรี อ้าว ไผใส่เกียร์ถอยให้ดังหน่อยนี่ ฮะไอ้คม ไฟถอยขึ้นติดอ่ะ นี่ครับตอนนี้ก็ช่วยกัน แหมมันนี่ มันคือเอียงไปข้างนึงจังสิรถ พวงมาลัยล็อกบ่ เอากุญแจเพิ่นว่ากุญแจเสียบข้อมาให้บ่ แม่มันนี่
เห็นมาลงไปมาแล้วครับ
เอาแม่แรงมาขึ้นแล้ว
มันล็อกข้อแล้ว
คอมันล็อกบอสมันต้องมีกุญแจเสียบข้อพี่ ยังสิได้ เดี๋ยวเอาแม่แรงมาบอสเอาแม่แรงไงอ่ะ พวงมาลัยพิเศษพวงมาลัยพิเศษ เอาขึ้นเลยแล้วขึ้นเลยแล้ว <laughs> โยกนี่สิ พี่แม่โยกขั้นโยกกันอยู่ไหม ดึงลงมาไหม เอ้ย มันยังขึ้นเร็วเว้ยเอาพอแล้วจะยกสูงไร โอ้ เอาเข็น
หามาโก้ก็บอกเนี่ย อันนั้นแรงมาได้เลย อันนี้ก็เห็นนั่น
เรียบร้อยครับเข้ามาจอดหนึ่งคัน นี่ค่ะคันนี้อีก คันนี้ก็ ข้างนี้นี่สภาพสวยครับสีสวยมากเลย โอ้ โหบานจื้อวะเดี๋ยวปิดพัดลมก่อน ฮะ ฟุ้งบ่ มันบ่ดูดเข่าเนี่ย อันนี้ก็โดนฝั่งนี้ครับ คันนี้บ่หนักกว่าไหนแต่ว่า คันนั้นดี <laughs> โอ้คานล่างเป๋ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้พี่น้อง FC ยังมีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขกับการได้รับชมคลิปครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับพี่น้องครับ